แต่ตอนเที่ยงน่ะมันก็จะเหลือน้อยลงเพราะว่าอ่าโพสต์ทักทายสวัสดีก็แล้วแต่ใครขยันอยากโพสต์ก็โพสต์เออสวัสดีช่วง
หายปวดร้าวปวดร้าวเหลือใจมองไม่ หมด
ตั้งค่าแล้วแม่ป้อมยายาวก็ผ่านแล้วได้โฆษณาหมดแล้วตอนนี้ทุกอย่างผ่านหมดแล้วเออผ่านหมดแล้วแต่มันไม่ปังไงมันคลิปไม่
งานแรกรายได้ที่ใจ เสาะหา ร้องขึ้นที่หลอกสาวน้องหานสร้างโพดเรือหล่น ทิมสาวชาวเมืองสกล ยุค
เนื้อเพลงเขียนฝันเออ ใช่ไหม แต่มันก็เป็นโบนัสของคลิปรีวคลิป stream ที่ยายาวเอาหรอก เอาเฉพาะเพลงที่เราร้องใช่ไหมพ่อ เออ ว่าจะไปลองทำอยู่นะ
เจ้าเอ๋ย โอ้นอพ่อแม่นางน่ะส่งให้เป็นเงินใส่น่ะส่งเรียนขายงัวเกวียนพร้อมเทียมควาย
ถ้าคลิปรีวอะทำได้ห้าสิบเหรียญน่ะเขาจะเพิ่มเพิ่มให้เราฟรีๆห้าอ่าร้อยเหรียญน่ะ ซาดาก็เฮมาทำไมอะเนาะเออแปลกนะ ไม่ได้ลบเฟซนั้นทิ้งเหรอคะ เสียดายอ่ะ
คุณคุณสมปองคุณสมปองผ่านหรือยังคะ คุณสมปองครีเอเตอร์หรือเปล่าผ่านหรือ
ไม่ค่อยเก่งอยู่ สวัสดีจ้าแม่ป้อม แม่ป้อมบ่ายสามโมงค่ะบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นแต่ว่ายายาวจะขึ้นช้ามากอ่าไม่ค่อยตรงเวลาหรอกค่ะส่วนใหญ่อะจะช้า อุ้ยสุดยอดสุดยอดยินดีด้วยยินดีด้วยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมากสู้ๆลองดูนะคะ จัดการเลย
ขอบคุณค่ะเอวะ
แมนแมนจ้ามันเป็นการลุ่นสำหรับคนเบิ่งใจ สิเด็กยายหนาก็สิเด็กไปปีนต้นบักเขียบ ยายหนาอาจจะได้เพชรสีชมพูมาตั้งค่าเหมือนเขาก็ได้ สู้ๆเออ จัดไปจ้าผ่านทุกอย่างแล้วก็ต้องตามให้มันถึงที่สุด
หลอกสาวน้องหานสร้างโพดเรือหล่น ทิมสาวชาวเมืองสกล ยุค
นะได้ตั้งค่าเฉย เรื่องจริงนะยายหนา เออ เอ ไอ เขาชอบธรรมชาติชอบวิวนะยายเยาไปลบ ไม่งั้นเขาคงไม่ให้ยายเยาตั้งค่าเรียวหรอกไม่งั้นยายเยาไม่ได้ผ่านเรียวมาหรอกคลิปสั้นน่ะ แต่ยายเยาไปถอดถอดหมดแล้วถอดหมด
ชาลืมกลับทิ้งติดรอผ่านหลายพอสอแค่รอไม่ได้
มาทำไมอะเนาะเออแปลกนะ ไม่ได้ลบเฟซนั้นทิ้งเหรอคะ เสียดายอ่ะ
กับข้าวมากมายไปหาข้าวกินได้เลยนะจ๊ะน้องปิชา อยากกินน้ำอะไรก็บอกนะจ๊ะ
เออ ไม่ดีเลย คุณค่าคุณค่าลูกสาวล่ะ เขาเวลาด้วยเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นคลิปยาวๆอ่ะเออสามนาทีคลิปสั้นคู่กันเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นนะคะคุณพ่อสมคิดเออสนับสนุนนะคะขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนเพื่อนตั้งแต่สมัยเริ่มต้นที่เอ่อ พอไหมนิวนาว มวนกันอยู่สองคนยายหลานยาย ยายแดง
เฟซเขาให้ดูนะจ๊ะยายเออเด้อหลังบ้านหลังบ้านต้องไม่เบิ่งเนี่ย ว้าวยายยาวทองสุดคุณ
สวย
บ้างไหม สวัสดีจ้าประภาพรผานิช ห้าสิบยังแจ๋ว
ดาวกระจาย
I love you love you new now
ลมพัดตึง มันชื่อเพลงอะไรนะ
ต้องผิดหวังชอกช้ำน้องคิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตัวน้องจึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะพี่ชาย น้ำท่วม
ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่เพจเราไม่ใช่เพจดังที่จะต้องไปทำกับข้าวไปทำอะไรแบบหรูๆไม่ใช่ค่ะ เออเหมือนเขายายหนาสู้ๆ ห้องห้องเช่าน้อยๆปากซอย สุดแล้วใช้แอปแบบมันหลอกลวงหน้าหน้าตาแบบ มันเพี้ยนเกิน นี่ยายใช้สดๆอะไรเงี้ย ภายในอาทิตย์สิบวันข้างหน้าเนี่ยพวกเจ้าสองคนเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นนะ เออลงไปให้สม่ำเสมอทุกวันทุกวัน
ไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย
ลมพัดตึง มันชื่อเพลงอะไรนะ
สวัสดีครับคุณบังชีพสวัสดีครับผมมามาสะมาให้กำลังใจเหมือนเดิมยาย
ต่อไปนี้เอาเวลาที่สะดวกนะคะเพราะว่า ขึ้นไม่ทัน ก็เลื่อนเป็น ยายยาวร้องเพลงอีเกื้องเดือนดาวให้ฟังหน่อย โอ้ไม่รู้จักอ่ะ ไม่รู้จักเต่าเช้ากว่าเต่าอีกคุณพ่อสมคิดค่ะผ่าน stream มาหนึ่งเดือนแล้วครับโอ้ creator ป้ายแดงหนึ่งเดือนเพลงนี้มันนั่นเสียงสูงเนาะ ฟังแล้วร้องแล้วก็คิดถึงเธอนะ
คำคำแรงลง แดดอัสดงกำฝั่งน้องหาน เรือน้อย
วันนั้นอ่ะวันอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วอ่ะยายยาวป่วง ยายยายยาวป่วงถามยายหนาสิที่ยายยาวร้องเพลงอ่ะสารพัดแล้วก็เปิดเปิดเสียงคาราโอเกะร้องก็ผิดนะ
จำใจจำฝืนกล้ำกลืนชอกช้ำเลือเอ่ย เธอทำเหมือนเฉย
เพื่อนแท้ๆไม่ได้เล่น creator เหนียวนาวขำ
ดูนสิ้นสูญแล้วทุกทุกสิ่ง เธอมาทอดทิ้งจาก
ผ่านไปผ่านมาก็แวะให้กำลังใจยายยาวได้นะคะเปิดค่าการมองเห็นค่ะยายยาวผ่านทุกด่านแล้วจ้า ครีเอทห้ามหยุดการไลฟ์สดนะคะ ยืนยันตัวตนให้ เอ ไอ เขาเห็นตัวตนเรานะคะทุกคนห้ามหยุดการไลฟ์สดคุณตาที่บ้านก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะพี่สาวพี่ภูริตา ส่งไม่เป็นจ้าเราต้องไปซื้อหรือว่ายังไงคะคุณยาย อ่าดาวกับโคมไฟเนี่ย <laughs> ไว้ฝาห้อง
เขียนติดฝาห้องหนูก็ไม่รู้มันทำงานอบตอยู่ขอนแก่นโน่นล่ะคลิปเก็บเฮ็ดดังแตกลานเลยจ้ะยาย
แตกลานมัน
องเยี่ยมเลยครับผมสวัสดีนะคะ งานขาวดำลงได้ไหมพี่ทำไมไม่เห็นโคเลยไม่กล้าหนูก็ไม่รู้มันทำงานอบตอยู่ขอนแก่นโน่นล่ะคลิปเก็บเฮ็ดดังแตกลานเลยจ้ะยาย
แตกลานมันนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะเพื่อน
คำคำแรงลงแดดอัสดงกำฝั่งน้องหาน แรง น องว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า
เลื่อนชั้นปอไหนล่ะคะ คุณปรีชา สู้ๆนะ เอาให้ผ่านให้ได้เครื่องมือออกมา
แค่ใครสะกิด ก็คิดติดตรึงถึงเขา ใครโนจะติวฉันทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามทำใจ
สวัสดีค่ะ แม่ชัญญาของ ใช่เดือนเพ็ญหรือเปล่า <laughs> มาส่อง คนนี้คือใครอ่ะ
ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยลอย
ครูโอ้ยเนื้อเพลงนึกตั้งนาน เนื้อเพลงบอกกล้าบอกครู เนี่ยมาแล้ว